สวัสดีค่ะ ดิฉันเกษณีพิมพ์น้อย รหัสนักศึกษา สองสองหนึ่ง ค่ะ วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับคลิปวิดีโอพอดแคสต์ของคุณนิ้วกลมนะคะ ที่ตั้งชื่อหัวข้อว่าถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนแปลงเนี่ย ทำไมมันจึงมีคนที่ทำสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จ เขาได้หยิบเอาเนื้อหาจากหนังสือที่ชื่อว่า Change Anything นะคะ หรือว่าชื่อภาษาไทยชื่อว่าทนไปทำไมค่ะ มาเล่าให้ฟังนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ พูดถึงวิธีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม หรือปรับเปลี่ยนนิสัยของตัวเองให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดน้ำหนัก การจัดการเงิน การสร้างวินัยในชีวิต ซึ่งเทคนิคเหล่านี้ไม่ใช่แค่การคิดเอาเอง หรือว่าการเล่าแบบปากต่อปากเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามีการทำการทดลอง และก็การวิจัยทางวิทยาศาสตร์มาแล้วค่ะ ถึงแม้เราจะรู้ข้อมูลเหล่านี้ในเชิงวิทยาศาสตร์แล้ว แต่เขาบอกว่าแค่นี้นะคะ มันยังไม่พอ มันต้องมีข้อมูลทางสังคมศาสตร์ด้วยนะคะ หนึ่งในคำถามที่สำคัญในหนังสือเล่มนี้ก็คือ ทำไมบางคนเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สำเร็จในขณะที่อีกหลายคนเนี่ยล้มเหลว ถึงแม้ว่าจะพยายามแล้วก็ตาม คำตอบหนึ่งที่ผู้คนมักเชื่อกันก็คือความสำเร็จเนี่ยมาจาก will power หรือว่าความอดทนอดกลั้น เรามองว่าคนที่ทำได้สำเร็จเนี่ยคือคนที่มีวินัยสูง แต่ในความเป็นจริงน่ะ หนังสือเล่มนี้บอกว่า เป็นความเข้าใจที่ผิด เพราะว่าความอดทนเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัจจัยมันไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ แล้วเขาก็บอกมาว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเนี่ยต้องอาศัยทักษะและก็กลยุทธ์ด้วย ตัวอย่างที่ชัดเจนนะคะ เขามีการทดลองชื่อดังที่ชื่อว่า Marshmallow Test นะคะ ที่ให้เด็กเลือกว่าจะกิน Marshmallow ตอนนี้เลย หรือว่าจะรออีก สิบห้า นาทีเพื่อที่จะได้กินเพิ่มอีกเป็น สอง ชิ้น เด็กที่สามารถรอได้เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตในอนาคตมากกว่า แต่อย่างหนึ่งที่หนังสือบอกนะคะ ว่าไม่ใช่พวกเขาเนี่ยมีวินัยติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่ว่าเพราะพวกเขาเนี่ยรู้วิธีหลีกเลี่ยงสิ่งล่อใจ เช่น การหันเหไปทางอื่น การร้องเพลง หรือว่าการคิดถึงสิ่งอื่น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทักษะในการรับมือเนี่ยกับสิ่งล่อใจก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้แรงใจค่ะ นอกจากนี้นะคะ หนังสือยังตั้งคำถามต่อว่าแล้ว will power เนี่ยมันสร้างได้ไหม หรือว่ามันเป็นพรสวรรค์ติดตัว คำตอบก็คือหลายคนเนี่ยล้มเหลวเนี่ยไม่ใช่เพราะไม่มีแรงผลักดัน แต่เป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยขาดพลังสนับสนุนจากรอบด้าน ซึ่งเป็นพลังที่จะช่วยให้เราเนี่ย สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ และเขาก็ยกตัวอย่างการทดลองที่น่าสนใจก็คือการให้เด็ก สามสิบ คนเนี่ยแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันนะคะ แล้วพาไปซื้อของในร้านที่ขายแพงกว่าปกติ เด็กทั้งสองกลุ่มเนี่ยได้เงินเท่ากัน แต่กลุ่มหนึ่งเนี่ยกลับเก็บเงินกลับบ้านได้มากกว่าอีกกลุ่มหนึ่ง สองจุดห้า เท่านะคะ เพราะว่ามีคนคอยกระตุ้นให้คิดก่อนใช้ เช่นถามว่าจะใช้เงินไปทำอะไร หรือว่ากระตุ้นให้ตั้งเป้าหมาย เช่น เก็บเงินไว้ซื้อเกมรุ่นใหม่ในอนาคต ตรงกันข้ามเนี่ยกับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่มีคนเตือนหรือว่า ให้คิดจึงใช้เงินไปอย่างง่ายดายนั่นเอง นักวิจัยนะคะยังส่งเด็กหน้าม้านะคะเข้าไปในแต่ละกลุ่มเพื่อดูผลของอิทธิพลทางสังคมนะคะ เด็กที่แสดงพฤติกรรมฟุ่มเฟือยเนี่ยมักทำให้เพื่อนรอบข้างเนี่ยใช้เงินตาม ส่วนที่เด็กที่ระมัดระวังเช่นเตือนว่าของนี้แพงไปนะ หรือว่าอย่าเพิ่งซื้อ ก็มีผลทำให้เพื่อนเนี่ยชะลอการใช้เงินด้วยเช่นกันนะคะ แสดงให้เห็นว่าคนรอบตัวเนี่ยมีผลต่อการตัดสินใจอย่างมากนะคะ ในอีกตัวอย่างนะคะ หากพ่อคนหนึ่งเนี่ยไม่อยากสูบบุหรี่แต่ลูกบอกว่าพ่อเลิกเถอะผมเหม็น สิ่งเหล่านี้กลายเป็นแรงจูงใจสำคัญที่ทำให้พ่อเยิมยอมเลิกได้นะคะ ในทางกลับกันเนี่ยถ้าพ่ออยากเลิกแต่ว่าทุกๆครั้งที่อยู่ในที่ทำงานหรือว่าสถานที่กลับถูกชวนให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยชวนไปสูบบุหรี่ตลอด แบบนี้ก็ยากที่จะสำเร็จเพราะแรงกดดันจากสังคมรอบตัวมันสวนทางกับความตั้งใจค่ะ ต่อมานะคะก็จะมีแหล่งพลังงาน หก แหล่งหลักๆที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเรานะคะ เริ่มจากอย่างแรกก็คือแรงจูงใจระดับบุคคลนะคะ ซึ่งตัวอย่างที่ผู้เขียนยกมาก็คือเด็กกลุ่มนี้เด็กในกลุ่มสามารถเก็บเงินได้ดีมักได้รับคำแนะนำให้จินตนาการถึงสิ่งที่พวกเขาอยากจะได้นะคะ เช่นการเก็บเงินเพื่อซื้อเกมรุ่นใหม่ แม้เงิน สี่สิบ ดอลลาร์ที่ได้มาเนี่ยมันยังไม่พอ แต่การมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ จะช่วยให้เด็กกลุ่มนี้อดใจไม่ใช้เงินไปกับสิ่งล่อใจในทันทีค่ะ ในทางตรงข้ามนะคะ เด็กในกลุ่มที่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเนี่ยไม่ได้รับการชี้นำให้ตั้งเป้าหมายใดๆ จึงมีแนวโน้มที่จะใช้เงินไปกับสิ่งของที่ไม่จำเป็น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนที่มีเป้าหมายชัดเจนในใจเนี่ยมักจะสามารถต้านทานแรงจูงใจในช่วงเวลาสำคัญได้ดีกว่านะคะ และก็มีแนวโน้มประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมากกว่าค่ะ ประเด็นที่สองนะคะ ก็คือความสามารถระดับบุคคล ซึ่งหมายถึงทักษะที่สามารถฝึกฝนได้ เช่น การบัน-บันทึกรายรับรายจ่าย เด็กกลุ่มที่ประหยัดจะได้รับการฝึกฝนวิธีการจดบันทึกอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งสามารถติดตามแล้วก็ควบคุมการใช้จ่ายของตัวเองได้อย่างเป็นระบบค่ะ ซึ่งกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้พวกเขาเนี่ยประหยัดเงินได้มากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับการฝึกฝนในด้านนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นแหล่งพลังงานที่สามก็คือแรงจูงใจระดับสังคม เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะคะที่มีอิทธิพลอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงการเปลี่ยนแปลงนิสัยหรือว่าพฤติกรรมในระยะยาวนะคะ มีการทดลองหนึ่งค่ะที่น่าสนใจ ที่ชี้ให้เห็นว่าเพียงแค่การมีคนรอบตัวที่แสดงพฤติกรรมบางอย่าง ก็สามารถส่งผลต่อการตัดสินใจของเราได้โดยไม่รู้ตัวค่ะ ในการทดลองนี้นะคะ นักวิจัยได้ส่งเด็กหน้าม้าจำนวน สาม คนเข้าไปแฝงอยู่ในกลุ่มทดลอง ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มได้แก่กลุ่มฟุ่มเฟือยและก็กลุ่มประหยัด เมื่อเด็กหน้าม้าเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มฟุ่มเฟือยเนี่ย พวกเขาก็แสดงพฤติกรรมการใช้เงินแบบไม่ยั้ง ควักเงินซื้อของเล่นโดยไม่ลังเลแม้จะเป็นเงินที่ได้มาจากการทำงานก็ตาม เด็กในกลุ่มฟุ่มเฟือยนะคะ ได้เห็นพฤติกรรมนี้จึงรู้สึกว่าเพื่อนยังซื้อได้ขนาดนี้งั้นเราอะซื้อบ้างก็ซื้อบ้างละกัน และสุดท้ายก็ตัดสินใจใช้เงินไปอย่างง่ายดายค่ะ ในทางตรงกันข้ามเนี่ย เด็กหน้าม้าอีกชุดหนึ่งเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มประหยัด บทบาทของพวกเขาเปลี่ยนไปนะคะ โดยมีคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยแสดงตั้งใจความตั้งใจเก็บเงิน พร้อมกับบอกเพื่อนว่าอย่าซื้อเลยนะ เราเก็บเงินไว้ซื้ออีกหน่อย เดี๋ยวก็ซื้อเกมดีๆได้แล้ว คำพูดเล็กๆเหล่านี้กลับกลายเป็นแรงจูงใจที่ทรงพลัง เพราะทำให้เด็กในกลุ่มประหยัดเนี่ยได้ยินเนี่ยเริ่มชะลอพฤติกรรมการใช้จ่ายลงค่ะ ต่อมาก็จะเป็นอันที่สี่นะคะ ก็คือความสามารถระดับสังคม พบว่าเด็กในกลุ่มประหยัดเนี่ยได้รับคำเตือนจากเพื่อนๆว่าถ้าสินค้าหรือว่าของเล่นบางชิ้นเนี่ยมีราคาสูงเกินจริง เช่น ขณะที่เด็กบางคนกำลังหยิบขนมหรือว่าของเล่นขึ้นมา เพื่อนจะเตือนว่าไม่รู้สึกหรอว่ามันแพงเกินไป จริงๆเราอาจจะซื้อได้ราคาที่ถูกกว่านี้ข้างนอก คำเตือนเหล่านี้นะคะทำให้เด็กกลุ่มประหยัดเนี่ยชะลอการใช้เงินและเลือกเก็บเงินไว้ก่อน เพื่อรอโอกาสที่เหมาะสมมากกว่า ผลจากการทดลองนะคะ เด็กกลุ่มนี้หลังจากจบการทดลองสามารถนำเงินที่เก็บไว้ไปซื้อของในราคาที่เหมาะสมกว่าได้ ความสามารถนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าการมีข้อมูลและคำแนะนำจากผู้อื่นในสังคมก็สามารถช่วยสนับสนุนให้การเปลี่ยนแปลงนิสัยเกิดขึ้นได้จริงค่ะ ต่อมาแหล่งพลังงานที่ห้านะคะก็คือแรงจูงใจระดับโครงสร้าง มีความแตกต่างที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับวิธีการจ่ายค่าจ้างให้เด็กสองกลุ่มนี้ก็คือเด็กกลุ่มประหยัดเนี่ยได้รับเงินสด ซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกถึงการใช้จ่ายในแต่ละครั้งจึงต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจอย่างรอบคอบนะคะ แต่ในทางกลับกันเด็กกลุ่มฟุ่มเฟือยเนี่ยได้รับเงินในรูปแบบของเครดิตนะคะ ทำให้พวกเขารู้สึกว่าการใช้จ่ายเนี่ยเป็นเรื่องลอยๆ ไม่เห็นเงินออกจากกระเป๋า ทำให้การใช้จ่าย เงินเนี่ยง่ายขึ้นและส่งผลให้เก็บเงินได้น้อยกว่ากลุ่มที่ประหยัดนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแหล่งพลังงานหก ที่หกนะคะในความสามารถระดับโครงสร้างนั่นเอง ยังพบว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยรอบตัวเนี่ยก็มีผลต่อการตัดสินใจด้วยเช่นกัน เด็กกลุ่มฟุ่มเฟือยมักถูกล้อมรอบด้วยภาพของขนม หรือว่าสิ่งล่อตาล่อใจต่างๆที่กระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายอย่างไม่ยั้งคิดนะคะ ขณะที่เด็กกลุ่มประหยัดเนี่ยไม่เห็นภาพเหล่านี้จึงมีโอกาสเก็บเงินได้มากกว่า การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมจึงเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญที่ช่วยสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงนิสัยและก็พฤติกรรมในทางที่ดีค่ะ แล้วเขาก็บอกมาอีกนะคะว่า แล้วแหล่งพลังงานหกอย่างนี้เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ยังไง เขาก็บอกว่าเราต้องเรียนรู้จากตัวเองลองสังเกตตัวเองว่าเราทำแบบไหนแล้ว ได้ผลดีแบบไหนที่ ยังเป็นอุปสรรคกับเราอยู่แล้วเราก็นำไปซ่อมด้วยวิธีการของเราเองเพราะว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราลองไปศึกษากับคนที่ทำสำเร็จได้จริงเช่นคนที่อ้วนแล้วกลับมาผอมคนที่เคยฟุ่มเฟือยแล้วกลับมีเงินเยอะ คนเหล่านี้ล้วนมีจุดร่วมกันบางอย่างก็คือ ทุกคนล้วนแล้วแต่ประสบผลสำเร็จแล้วก็ล้มเหลวสลับกันไป แล้วก็พวกเขาปรับแผนให้เข้ากับตัวเองจนได้ค่ะ แล้วเขาก็บอกมาอีกว่านะคะ การลดน้ำหนักเนี่ย อาจจะมีวิธีการเยอะแยะ เช่น การลดของมัน การลดน้ำตาล การออกกำลังกาย สิ่งเหล่านี้ก็คือวิทยาศาสตร์ แต่หนังสือบอกอีกนะคะว่าในช่วงแรกเนี่ย แค่ แค่วิทยาศาสตร์เนี่ยมันยังไม่พอต้องมี เรื่องสังคม สังคมศาสตร์ด้วย ก็คือการศึกษาด้วยตัวเอง ดูรูปแบบวิธีการใช้ชีวิตของตัวเอง เพราะว่ารูปแบบไลฟ์สไตล์ของเรานั้นไม่เหมือนใครนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราควรตรวจสอบว่าคุณมักจะยอมแพ้หรือว่าเสียสมาธิเมื่อไหร่และที่ไหน เช่น เวลาที่เพื่อนชวนไป กินขนมหรือว่าช้อปปิ้งโดยไม่ โดยไม่ตั้งใจเนี่ย จากนั้นให้สร้างแผนส่วนตัวรับมือกับช่วงวิกฤตนี้ ตั้งกฎหรือว่าวิธีการจัดการกับความอยาก เช่น การบอกปัดเพื่อนหรือว่าการหากิจกรรมอื่นทำแทนค่ะ สุดท้ายลงมือทำตามแผนอย่างจริงจังสังเกตผลลัพธ์ แล้วก็ปรับเปลี่ยนแผนตามความเหมาะสมอย่างต่อเนื่อง การฝึกซ้ำๆอย่างมีวินัยแบบนี้นะคะ จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงนิสัยและพฤติกรรมในระยะยาว ได้อย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการจากหนังสือเล่มนี้นะคะ วิธีการที่ไม่ได้พึ่งแค่พลังใจหรือว่าแรงผลักดันอย่างเดียวเท่านั้น แต่เป็นการเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงนิสัยหรือว่าพฤติกรรมของเราเนี่ยจำเป็นต้องมีพลังงานจากหลายด้าน มาช่วยเสริมสนับสนุนร่วมกันอย่างเป็นระบบค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ